ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจากเครม่าอิตาลี ก่อนที่จะเข้าฤดูใบไม้ผลิเนี่ย อากาศก็จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบนี้นะคะ สลับแดดออกฝนตกอากาศอุ่นบ้างหนาวบ้าง แต่ว่าสภาวะโลกร้อนของปีนี้นี่รุนแรงจริงๆค่ะ เพราะว่าปีนี้ยุโรปหนาวน้อยมากๆ วันนี้ที่เครม่าแดดออกนะคะ ก็เลยชวนคุณเฟนเด้ออกมาจ่ายตลาดค่ะ อย่างแป้งเนี่ยออกกำลังกายแทบจะทุกเช้าเลยนะคะ เดินออกไปซื้อขนมปังเดินเล่นบ้าง แต่ว่าเฟเด้เนี่ยเดินจากบ้านไปออฟฟิศ 5 นาที แล้วก็เดินจากออฟฟิศกลับบ้านอีก 5 นาทีต่อวันเท่านั้นเอง โชคดีที่วันหยุดนี้มีแดดออกนะคะ ก็เลยบังคับเฟเด้ให้มาเดินออกกำลังกายเป็นเพื่อนค่ะ เรา plan ว่าจะทำบาร์บีคิวในสวนกันนะคะ แวะไปซื้อผักผลไม้ที่ตลาดสดมาแล้ว ตอนนี้กำลังเดินไปรับเนื้อค่ะ บาร์บีคิว stick ที่สั่งให้ร้านขายเนื้อทำให้ค่ะ สั่งไป 4 ไม้แต่ได้มา 3 ไม้ แป้งทำการหั่นผักเตรียมไว้ค่ะ ตอนหั่นเนี่ยก็ตั้งใจถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าลืมกดถ่าย บาร์บีคิว stick เนี่ยจะเป็นเนื้อรวมนะคะ จะเป็นไก่ เป็นเนื้อวัว แล้วก็ไส้กรอก มีขนมปังพิซซ่าชิ้นเล็กๆด้วยนะคะ พิซเซเต้ค่ะ เดี๋ยวมาอุ่นไว้ก่อนในเตาอบ แบ่งหน้าที่กันทำงานนะคะ แป้งเตรียมโต๊ะหั่นผักเตรียมอุปกรณ์ คุณเฟเด้ก็เป็นเชฟเฟเด้ค่ะ คุณเฟเด้ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบการใช้เตาบาร์บีคิวในการทำอาหาร เฟเด้บอกว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกค่ะ หั่นผักหั่นเนื้อเอามาย่างแล้วก็ปรุงรสหน่อยก็ทานได้เลย ส่วนผักที่เราทานวันนี้นะคะ เป็นบวบซูกินี่ค่ะ 1 ลูกนะคะ แล้วก็เป็นมะเขือยาวค่ะ มะเขือม่วง สวนหลังบ้านของเราเนี่ยเริ่มแตกดอกแตกใบแล้วนะคะ เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีจริงๆค่ะว่าหน้าหนาวเนี่ยใกล้จะจบลงแล้ว ฤดูหนาวเนี่ยทานแต่เส้นพาสต้า ฤดูร้อนก็จะทานแต่บาร์บีคิวค่ะ เดี๋ยวคลิปในช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะเห็นเฟเด้ใช้บาร์บีคิวทุกวันเลยนะคะ สรรหานู่นนั่นนี่มาย่างได้ตลอดเวลาเลยค่ะ พอช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่อากาศก็เริ่มเปลี่ยนอีกแล้วค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยท้องฟ้าสดใสมากๆ ตอนนี้เริ่มครึ้มๆมาแล้วค่ะ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ 9 องศาค่ะ มีโอกาสที่ฝนจะตก 50% ข้างนอกค่อนข้างที่จะอากาศเย็นนะคะ ขนาดเฟเด้ยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตออกมาย่างบาร์บีคิวเลยค่ะ เห็นด้านซ้ายนั่นไหมคะ ต้นไม้แป้งแตกใบค่ะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยน้องเหี่ยวมากๆเลยนะคะ ใบก็แทบจะไม่มี ใบสะระแหน่หรือว่าใบมิ้นท์เนี่ยมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยน้องไม่เกิดเลยค่ะ น้องตายแทบจะหมด แต่พออากาศอุ่นขึ้นนิดหน่อยเนี่ยน้องก็แตกใบออกมาเยอะเลยค่ะ ใครอยากลองปลูกอะไรง่ายๆที่เอามาทำค็อกเทลได้เนี่ยต้องลองใบมิ้นท์เลยค่ะ ปลูกง่ายมากๆ รดน้ำบ่อยๆ ขยันเด็ดใบทิ้งหน่อยน้องแตกหน่อแตกใบเยอะมากๆ อาหารของเราใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ ดูจากเฟเด้เขาเปิดขวดไวน์แบบนี้ ผลผลิตน้องเลมอนจากปีที่แล้วเหลือ1ลูกค่ะ ปีนี้ขอให้ลูกดกๆนะคะ นักย่างมือทองของเราทำผักไหม้ค่ะ ไฟน่าจะแรงเกินไป ระหว่างที่รอเฟเด้เขาย่างไป เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องต้นกำเนิดบาร์บีคิวกันนะคะ คำว่าบาร์บีคิวเนี่ยมาจากภาษาสเปนค่ะ barbacoa นักสำรวจชาวสเปนเป็นชาวยุโรปคนแรกนะคะ ที่รู้จักและบันทึกคำว่าบาร์บีคิวในปีคศ 1526 โดยภาษาสเปนเนี่ยมีความหมายว่าเปลวไฟจากไม้ย่าง นักสำรวจชาวสเปนเนี่ยใช้คำว่าบาร์บีคิวนะคะ ที่มาจากภาษาไทโนที่แปลว่าตะแกรงไม้ที่ตั้งระหว่างเสา โดยลักษณะการปรุงอาหารด้วยเปลวไฟเนี่ยเขาจะมีการวางเนื้อสัตว์บนตะแกรงที่ตั้งอยู่บนไม้ เขาจะย่างแล้วก็รมควันเนื้อสัตว์กลางแจ้งค่ะ ผู้ตั้งถิ่นฐานเชื้อสายสเปนทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นคนกลุ่มแรกที่นำวิธีการย่างแบบบาร์บีคิวมาใช้ทำอาหารตามฟาร์มในรัฐเท็กซัส นิวเม็กซิโก แอริโซนา แล้วก็แคลิฟอร์เนีย จะอธิบายให้เข้าใจง่ายก็คือนักสำรวจชาวสเปนเนี่ยเป็นคนค้นพบนะคะ แล้วก็นำมาเผยแผ่ในยุโรป แล้วก็นำกลับมาเผยแพร่ที่อเมริกา ส่วนซอสบาร์บีคิวที่เราทานอยู่เนี่ยมาจากสเปนนะคะ ทำจากมะเขือเทศกับพริกแดงค่ะ พอวิธีการปรุงอาหารแบบบาร์บีคิวเป็นที่ฮิตฮอตแล้วนะคะ แต่ละประเทศก็เอาไปประยุกต์ใช้ค่ะ อย่างชาวสเปน ฝรั่งเศส อังกฤษเนี่ย เขาจะเปลี่ยนจากเนื้อแกะเป็นเนื้อหมู ทุกคนจับตาดูจากวินาทีนี้นะคะ ว่าแป้งกำลังจะจัดจานค่ะ แต่ว่า
Calvin,
No.
no. You ruined all my things, but the vegetable, you think it feels something with the pizza. The pizza goes here.
เฟเด้ช็อต feel แป้งค่ะ ไอเราก็รู้แหละว่าขนมปังกับผักเขาไม่วางด้วยกัน แต่ด้วยความที่พื้นที่บนโต๊ะมันเล็กเราก็อยากจะประหยัดพื้นที่ กินข้าวทั้งน้ำตาค่ะ เฟเด้ดุ เช่นเคยค่ะ วิธีการทานบาร์บีคิวแบบอิตาเลียนเขาจะไม่ใส่ซอสบาร์บีคิวนะคะ เขาจะใช้วิธีการราดด้วย olive oil แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือ แล้วส่วนลำดับการทานเนี่ยเขาจะทานผักกันก่อนค่ะ พอหลังจากทานผักอิ่มแล้วก็จะเริ่มทานเนื้อกัน
Good. Yes.
ชาวอิตาเลียนนี่ค่อนข้างที่จะสุขภาพดีกันมากเลยค่ะ แทบจะไม่เห็นคนอ้วนเลยค่ะ นับได้น้อยมากๆ เขาจะค่อนข้างที่ทานอาหารที่ดีค่ะ มีคุณภาพ ปรุงสดใหม่ แทบจะไม่เห็นเฟดเด้ทานอาหารค้างคืนเลยนะคะ ทานไขมันดีอย่างน้ำมันมะกอก ที่บ้านเวลาทำอาหารก็ใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงอาหารค่ะ แล้วเวลาจะทานคู่กับผักก็จะใช้ olive oil เป็นเครื่องจิ้ม เอาจริงๆส่วนตัวว่าที่น้ำหนักลดลงเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอาหารไม่อร่อยนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าทานอาหารที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วย เรามาถึงเมนูเนื้อกันแล้วนะคะ เนื่องจากแป้งไม่ใช่ชาวอิตาเลียนค่ะ ก็เลยไม่ค่อยที่จะชินกับการทาน ผักทานเนื้อด้วยการราด
Oh, before do you want to buy pepper?
olive oil แล้วก็เกลือ
If they have a pepper inside already.
เลยต้องขออนุญาตเฟเด้เปิดตัว item ลับค่ะ ซอสพริกศรีราชา ขอสรรเสริญและขอบพระคุณผู้คิดค้นซอสพริกศรีราชามากๆนะคะ ที่ทำให้แป้งมีชีวิตอยู่รอดที่อิตาลีได้ถึงทุกวันนี้ ทานข้าวอิ่มแล้วช่วงบ่ายแป้งก็ทำงานบ้านต่อนิดหน่อยค่ะ ทำงานบ้านไปด้วยฟัง The Ghost Radio ไปด้วยเช่นเคย อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าเสื้อผ้าของเฟดเด้ของแป้งเนี่ยไม่ส่งซักนะคะ ทำเองหมดทุกอย่างเลย มาแรกๆก็ทำไม่เป็นค่ะ มาเรียนรู้จากคุณแม่เฟดเด้นี่แหละ เพื่อความเป็นแม่บ้านแบบ 100% นะคะ ก็เลยต้องรีดผ้าซักผ้าเองค่ะ เดี๋ยวนี้แป้งรีดเสื้อผ้าโปรมากค่ะ สามารถเปิดร้านซักรีดได้เลย ช่วงเย็นนี้เรามากันที่โทซาโน่ค่ะ ขับรถออกจากเครมามาประมาณ 10 นาทีนะคะ โทซาโน่เนี่ยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งค่ะ ที่ราคาของแอลกอฮอล์เนี่ยค่อนข้างที่จะถูก จะต้องมาเติมสต็อกก่อนที่จะบินกลับไทยกันหน่อยค่ะ พอบินกลับมาจะได้มีเครื่องดื่มเย็นๆรอ เห็นขวดแบบนี้เรานึกถึงยาดองดองตะขาบที่บ้านเรามากเลยค่ะ
Bacon,
อาหารเย็นเนี่ยขออนุญาตทานง่ายๆนะคะ
tomato.
เป็นพาสต้าอมาติชาน่าวิธีทำพาสต้าจานนี้เนี่ยไปดูที่ EP 7 นะคะ เป็นพาสต้าจากโรมค่ะ ที่จะใช้เบคอนหรือว่าแก้มหมูที่จะมีส่วนมันติดมาหน่อยค่ะ เมนูนี้แป้งทานครั้งแรกที่โรมค่ะ เป็นอาหารขึ้นชื่อจากโรมเลยนะคะ แป้งชอบเมนูนี้มากกว่าเมนูพาสต้ามะเขือเทศอีกค่ะ
Also the pancetta has to be cut small.
แป้งสงสัยว่าเชฟเฟเด้เนี่ยประจำเดือนน่าจะมานะคะบ่นยิบยับเลยค่ะว่าแป้งเนี่ยหั่นเบคอนชิ้นใหญ่ไป เดี๋ยวเราจะผัดเบคอนจนน้ำมันออกมาแล้วก็กรอบหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปทำเป็นซอสค่ะ พอเส้นพาสต้าสุกแล้วก็นำลงไปใส่กับซอสเลยค่ะ ถ้าเป็นพาสต้าซอสมะเขือเทศธรรมดาเนี่ยมันก็จะจำเจไปค่ะ เป็นเมนูนี้นะคะจะใส่เบคอนแล้วก็ใส่ชีสด้วย ถ้าซอสแห้งไปนะคะ เราจะเติมน้ำต้มพาสต้าลงไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะปิดแก๊สค่ะ แล้วก็เติมชีสลงไป สามารถเลือกเส้นพาสต้าเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าบ้านนี้ชอบทานสปาเกตตี้ค่ะ ถ้าใครชอบชีสเยอะๆเนี่ย ก่อนเสิร์ฟเนี่ยขูดชีสลงไปเพิ่มเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ ถ้าจะเพิ่มความเผ็ดร้อนเนี่ย จะต้องเติมพริกไทยลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของพาสต้าอเมริชาน่าของเชฟเฟเด้กันค่ะ นี่เรา request ให้เชฟใส่พริกไทยลงไปด้วยอีกนะคะ อิตาลีตอนเหนือกับตอนใต้เนี่ยรสชาติอาหารจะแตกต่างกันนะคะ อิตาลีตอนเหนือนี่ไม่ทานเผ็ดค่ะ แต่ถ้าใครที่อาศัยอยู่ทางอิตาลีทางตอนใต้อาหารคล้ายๆของไทยเลยค่ะ บางเมนูนี่รสชาติเผ็ดร้อนแซ่บเวอร์ ส่วนทางตอนเหนือก็จะรสชาติแบบชีสชีสใส่สมุนไพรให้ได้กลิ่นหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะ
Or you go directly and have a drink and then walk later.
หลังอาหารเย็นเนี่ยเราออกมาเดินเล่นออกกำลังกายช่วยย่อยหน่อย ช่วงเครื่องดื่มล้างปากวันนี้เราออกมาดื่มนอกบ้านกันนะคะ
It's okay.
No.
คนอิตาเลียนเนี่ยเขาจะเริ่มทานอาหารเย็นตอนประมาณ2ทุ่ม3ทุ่มค่ะ City Center ของเครมานี่พอช่วงหลังอาหารเย็นคนก็จะออกมาเดินเล่นช่วยย่อยกันค่ะ แต่วันนี้คนน้อยเพราะว่าเราทานอาหารเย็นค่อนข้างที่จะเร็วไป ตอนนี้เรากำลังสับสนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประมาณ2ทุ่มค่ะ ถ้าจะไปค็อกเทลบาร์ก็จะเร็วเกินไป ก็เลยตัดสินใจไปที่ผับค่ะ หรือว่าร้านขายเบียร์ ไม่รู้ว่าเบียร์นี่จะช่วยย่อยหรือเปล่านะคะ แต่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศดื่มนอกบ้านแล้วกันค่ะ อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ